งานประเพณีสารทเดือนสิบหรืองานสารทเดือนสิบนะคะ เป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษของชาวใต้ที่ได้รับการสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา ซึ่งถ่ายทอดให้เห็นถึงการระลึกถึงและแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับนะคะ โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชที่ได้รับอิทธิพลทางความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับศาสนาพุทธ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่วิญญาณของบรรพชน และญาติผู้ล่วงลับที่จะถูกปล่อยตัวออกมาจากการถูกจองจำในนรก ทุกวันแรม1ค่ำเดือน10เพื่อกลับไปยังโลกมนุษย์ เพื่อขอส่วนบุญแก่ลูกหลานและญาติพี่น้องที่พวกเขาจะเตรียมการอุทิศเพื่อการแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับนั้น และจะกลับสู่นรกในวันแรม15ค่ำเดือน10นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะของชาวใต้ วันนี้นะคะก็จะพา เพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดไทยสำเภา อำเภอพระพรหมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การมาทำบุญนะคะ เราก็จะยกชัน การยกชันก็คือชันนี้ก็คือปิ่นโตนั่นเองนะคะ คนใต้จะเรียกว่าชันค่ะ เราก็ทำกับข้าวนะคะ ใส่ชัน แล้วก็จัดห้านะคะ ขนมที่เราใช้ใน ประเพณีเดือน10ก็คือขนมพอง ขนมลานะคะ ขนมยีซัม ขนมที่เป็นความเชื่อนะคะว่าเมื่อเรานำมาทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านเหล่านั้นก็จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ จาก ขนมของที่เรานำมาทำบุญให้นะคะ เช่นขนมลาก็เชื่อว่าจะใช้แทนเครื่องนุ่งห่มนะคะ บรรยากาศในวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดไทยสำเภาหรือว่าวัดอื่นๆนะคะ จากที่ขับรถผ่านหรือว่าฟังจาก เพื่อนๆพี่ๆญาติๆที่ว่ากระจายกันไปหลายๆวัดนะคะ ก็จะคึกคักค่ะทุกคนนะคะ ที่อยู่ไกลๆก็จะกลับมานะคะ ที่จังหวัด วัดที่ว่าได้เกิดหรือว่าเติบโตมาที่เป็นภูมิลำเนาเดิมนะคะ เพื่อจะทำบุญก็เลยบรรยากาศนะคะคึกคักมากแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมากกว่าทุกๆปีนะคะ เพราะว่าหลังจากโควิดมานี้เนี่ยทุกคนก็จะห่างหายการทำบุญไปนะคะ ก็เลยมันก็ว่าปีนี้ทุกคนพร้อมที่จะกลับมาทำบุญกลับมายังบ้านเกิดนะคะ ในวัดคึกคักมากนะคะ
ส่วนบริเวณนี้นะคะ เราเรียกว่าการตั้งเปรตค่ะ
คนเยอะจริงๆค่ะคือการตั้งขนม เพื่อให้ วิญญาณเร่ร่อนเปรตทั้งหลายนะคะ ได้กินนั่นเองค่ะ ตัดภาพมาตอนกลางคืนนะคะ บริเวณ สนามนาเมือง ตรงบริเวณสวนศรีธรรมโศกนะคะ ก็จะมีการจัดงาน มีการแสดงบนเวทีนะคะ มีการให้ความรู้เรื่องประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ของเทศกาลสารทเดือนสิบนะคะ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะคะ ที่ทางโรงเรียนทางหน่วยงานเทศบาลนะคะ ได้ปั้นเป็นรูปเปรต หลายแบบหลายจำพวกนะคะ ลักษณะก็คือ ตามที่เห็นเลยค่ะ ปากเท้ารูเข้มตัวสูง แล้วก็ลักษณะคำว่าเปรตนี่มันไม่มีความดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของตั้งแต่โบราณกาลนานมานะคะ เขาก็จะเชื่อว่าถ้าเราทำไม่ดี เราไม่มีความกตัญญู หรือว่าด่าพ่อด่าแม่โน่นนี่นั่นเนี่ย เราก็จะไปเกิดเป็นเปรตนะคะ ลักษณะก็คือน่าเกลียดน่ากลัวประมาณนี้ค่ะ